ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man TV Channel นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมก็นะมาเช็คระบบไฟนะครับของรถนะครับจักรยานยนต์นะครับยี่ห้อคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับตัวนี้นะครับไฟหน้าไม่ติดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการเช็คเบื้องต้นนะครับผม ก็คือดูปลั๊กอ่าดู ขั้วต่อนะครับตรงแจ็คต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้ถอดอุปกรณ์นะครับ ทุกอย่างออกมาเช็คนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นสวิตช์นะครับหรือ ขั้วหลอดไฟนะครับแล้วก็สายนะครับต่างๆนะครับ โดยการใช้มิเตอร์นะครับวัดนะครับ อ่าแล้วก็ เช็คดูนะครับ ฟิวส์นะครับทั้งฟิวส์ main ฟิวส์หลักนะครับฟิวส์กล่อง นะครับ อี ซี ยู นะครับแล้วก็เป็นฟิวส์ของไฟเองนะครับ ก็ปรากฏว่าฟิวส์มันไม่ได้ขาดนะครับก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ อ่านะครับผมก็ทำการตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้นะครับในการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ การไล่สายไฟไล่อะไรดูนะครับตัวนี้นะครับ ไล่ตามสายไฟไปนะครับผม ก็คือ จุดตำแหน่งที่เสียนะครับเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์นะครับเป็น ไฟต่ำไฟสูงนะครับที่อยู่ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับผม ก็ เสียนะครับ ตอนนี้ก็นะครับกำลังรออะไรนะครับหลังจากให้ นะครับช่างไป เบิกอะไรมานะครับผม ตัวขั้วหลอดไฟนะครับก็มีการไหม้ข้างในนะครับแล้วก็ผมก็ได้ตัดออกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังรออะไรนะครับมาใส่นะ ก็คงอีก ประเดี๋ยวหนึ่งนะครับก็คงจะ ประกอบนะครับตัวนี้นะครับชุดไฟจะอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับทั้งกล่อง อี ซี ยู นะครับกล่องควบคุมตัวหลักนะครับจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหน้านะครับสำหรับคลิก ไอ นะครับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รุ่นนี้นะครับผม อ่านะครับ ตัวชุดสายไฟก็จะอยู่ด้านหน้าตัวนี้จะไล่ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ากล่อง อี ซี ยู เนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับผม อ่าแต่ว่าการถอดการรื้อนะครับ มันก็จะ ลำบากนะครับเพราะว่ามันน็อตมันเยอะนะครับในรุ่นนี้นะฮะ ถ้าใครถอดไม่เป็นก็บางครั้งก็เดือยมันหักนะครับผมนะ ก็หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็มาลองกันนะครับหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับมาลองระบบไฟกันดูนะครับผมนะ นะครับตัวนี้ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับของตัวรถนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับอ่าตัวนี้ก็มีไฟออกปกตินะครับสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม